สวัสดีค่ะ หนูมิมี่จากร้าน Opto นะคะ วันนี้มีสินค้าใหม่ล่าสุดมาโชว์ให้ดูค่ะ เป็นไฟ LED รุ่น Teeny500 สว่างมากเลยค่ะ ค่าสีดีมากเลยค่ะ ใกล้เคียงกับพระอาทิตย์เลยค่ะ ราคาแค่ 8,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง รุ่นนี้หัวไฟจะมีขนาดเล็กเบา เอาขึ้นค่ะตั้งที่เป็นแขนได้สบายมากเลยค่ะ มีจอตัวเลขกำลังไฟมองเห็นได้ชัดเจน เหมาะกับเป็นไฟหน้าเวทีหรือซุ้มงานแต่ง รับรองสว่างจ้าทั้งงานเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่มีคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ